ก็ก็รอวันนี้มานานนะครับที่ได้มีโอกาสสื่อสารในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับก็มั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับจากศาลรัฐธรรมนูญครับ
ข้อมูลที่เตรียมมาชี้แจงวันนี้มีประเด็นอะไรบ้างครับพี่
จริงๆรายละเอียดต้องเก็บไว้ในชั้นศาลนะครับแต่ว่าถ้าสิ่งที่เปิดเผยในสื่อมวลชนรวมถึงกระทั่งเช้านี้นะครับตื่นมาก็เห็นสื่อมวลชนได้รายงานหลายๆเรื่องนะครับก็คือ ไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อแล้วนะครับไม่ได้ประกอบกิจการมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนรายงานว่ารายได้ทั้งหมดก็มาจากดอกเบี้ยหรือการลงทุนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้า เทียบกับระบบยุติธรรมนะครับกับคำพิพากษาในอดีตเนี่ยก็มั่นใจว่า ไอทีวี ไม่ได้เป็นหุ้นสื่อแต่อย่างใดนะครับก็พร้อมที่จะตอบคำถามอย่างละเอียดทั้งในแง่มุมของตัวบริษัท ไอทีวี เองนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมก็ได้ทบทวนข้อเท็จจริงนะครับถึงแม้ว่ามันจะนานมาแล้วนะครับเพราะว่าก็สิบหกปีทั้งคู่นะครับก่อนคุณพ่อเสียก็ปีสี่เก้านะครับตอนที่ ไอทีวี ยุติการประกอบกิจการสื่อก็ปีห้าสิบก็ผ่านมาสิบหกปีก็ได้ทบทวนข้อเท็จจริงนะครับอย่างหนักแน่นแล้วก็มั่นใจว่าจะใช้โอกาสนี้ในการพูดเป็นครั้งแรกแล้วก็ในสื่อการสื่อสารครั้งแรกก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วผมก็รอวันนี้มานานพอสมควรครับ
เห็นวันนี้ลากกระเป๋ามาสองใบนั่นคือเอกสารทั้งหมดที่จะเอามาชี้แจงในชั้นทั้งหมด
ครับในชั้นศาลก็จะมีมีหมายที่ทางศาลเรียกแล้วก็ผู้ร้องเรียกแล้วก็ผู้ถูกร้อง เรียกนะครับก็คือมีทั้งผู้ร้องผู้ถูกร้องแล้วก็ศาลแล้วก็พวกวัตถุพยานทั้งหลายผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้ยังมีความกังวลอะไรอยู่ภายในใจเกี่ยวกับในเรื่องคดีหุ้น ไอทีวี อยู่ไหมคะ
ไม่มีข้อกังวลเลยครับดีใจที่ได้มีโอกาสได้พูดแล้วก็ได้สื่อสารในในมุมของเราซึ่งแน่นอนว่ากกต.ก็มีหน้าที่ของกกต.ผมก็มีหน้าที่ของผมถ้าเขาสงสัย ข้อไหนก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้ให้สิ้นข้อสงสัยครับ